บางทีชีวิตที่เป็นเราในวันนี้ที่เราไม่ชอบ อาจจะเป็นชีวิตที่หลายคนแสวงหาและอยากได้ นั่นหมายความว่าถ้าเรามองที่ตัวเราอย่างเดียวนะ แล้วเราไม่เปิดตาเปิดใจให้กว้างเราจะไม่รู้หรอกว่าคนที่อยู่ร่วมโลกใบนี้ของเราเนี่ยเขากำลังประสบกับอะไร เวลามองชีวิตอย่างลบๆอ่ะมันคือการมองอัลลอฮ์อย่างร้ายๆอ่ะ ชีวิตของคนเนี่ยเจอทั้งเรื่องราวที่พอใจไม่พอใจ แต่ถ้าเราไปจ้องอยู่กับสิ่งซึ่งเรามองว่าเป็นตำหนิของชีวิตเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นความสวยงาม และสิ่งที่เมตตาที่อัลลอฮ์เมตตาให้กับเราได้เลยนะครับ แล้วพอเราเองเนี่ยไม่เคยที่จะไปสัมผัสกับมุมที่สวยงามของชีวิต เราก็เลยไม่เคยขอบคุณต่ออัลลอฮ์พอเราไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เราก็กลายเป็นผู้ที่เนรคุณต่อพระองค์ อันนี้คือตามอายะอัลกุรอาน ถ้าจิตใจกลายเป็นคนที่ไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์เลย ไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตนี้มีสิ่งที่ดีๆเลย ขอบคุณอัลลอฮ์ไม่ได้กลายเป็นผู้ที่เนรคุณ แล้วผู้ที่เนรคุณก็จะไม่มีวันที่จะเติบโตเจริญทั้งในดุนยาหรือความสุขในชีวิตหลังความตายอัลลอฮ์เมตตาเรามากอัลลอฮ์เมตตาเราให้เราเนี่ยได้มีโอกาสตวัดตัวอัลลอฮ์เมตตาเราให้เราได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงความผิดเท่ากับภูเขาอัลลอฮ์ก็อภัยให้กลับมาเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักได้ดุนยาน่ะมันสั้นเวลาชีวิตในดุนยามันเท่ากับปีกยุงเท่านั้นเองผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่ต้องถามว่าอัลลอฮ์ให้เราเกิดมาเพื่ออะไรคุณจะเกิดมาในฐานะที่พ่อแม่รักคุณมากคุณจะเกิดมาในฐานะที่พ่อแม่ไม่รักคุณแต่อัลลอฮ์ให้เราเกิดมาเพื่อเราจะไปสวรรค์ปัจจัยของดุนยาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนพ่อแม่รักมากแต่เกิดมาในฐานะที่ยากจนลำบากขาดโอกาสแต่เต็มไปด้วยความหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์เวลาของคนมันเท่ากันหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันวันนี้กับรู้สึกที่เรามีต่อการจดจ่อกับความเป็นตำหนิของชีวิตเพียงแค่เรื่องเดียวในฐานะของพี่น้องร่วมศรัทธาปลดปล่อยพันธนาการนี้เถอะครับแล้วกลับมาเห็นความสวยงามและความเมตตาของอัลลอฮ์ในด้านอื่นๆบางทีชีวิตที่เป็นเราในวันนี้ที่เราไม่ชอบอาจจะเป็นชีวิตที่หลายคนแสวงหาและอยากได้นั่นหมายความว่าถ้าเรามองที่ตัวเราอย่างเดียวนะแล้วเราไม่เปิดตาเปิดใจให้กว้างเราจะไม่รู้หรอกว่าคนที่อยู่ร่วมโลกใบนี้ของเราเนี่ยเขากำลังประสบกับอะไรเขากำลังเจอกับเหตุการณ์ที่หนักกว่าเราขนาดไหนผมไม่อยากให้ใครก็ตามซึ่งเป็นแฟนรายการเนี่ยเวลามองชีวิตอย่างลบๆอ่ะมันคือการมองอัลลอฮ์อย่างร้ายๆอ่ะแล้วกลับมองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่มีเลยตอนนี้ตัวเองก็แข็งแรงไปมองแค่จุดจุดเดียวอ่ะบางอุมัตพ่อแม่แยกทางกันเกิดขึ้นมาเนี่ยตอนโตนี่ไม่รู้จักเลยว่าคำว่าพ่อคืออะไรคุณผู้ชมแม่ดูแลแม่เลี้ยงเติบโตทำไมผมไม่เห็นจะมานั่งเศร้าเสียใจผมคิดได้ว่าอัลลอฮ์เมตตาชีวิตในวันนี้สิ่งที่เป็นความยากลำบากในวัยเด็กหรือช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นคืออัลลอฮ์ให้บทเรียนให้เราเข้มแข็งขึ้นให้ผมได้เจอประสบการณ์และได้ใช้อิสลามเยียวยาแล้วเอามาบอกต่อกับพี่น้องของผมที่เป็นแฟนรายการหลายท่านกำลังเครียดกำลังอึดอัดอัลลอฮ์เมตตาผมหยิบยกประสบการณ์แล้วก็เล่าให้พี่น้องฟังว่าอัลลอฮ์ให้ผมผ่านมาได้ยังไงผมใช้อิสลามเยียวยาอย่างไร อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องบอกโอ้จริงด้วยบังอุมัรหนูมีความสุขขึ้นชีวิตของเรามันต้องสร้างสรรค์และพัฒนาและมันต้องเดินไปข้างหน้าคุณย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ไหมมันไม่มี time machine โลกแห่งความเป็นจริงคือการอยู่กับปัจจุบันให้เป็นอย่างมีความสุขและมองเห็นมุมมองดีๆของชีวิตและขอบคุณอัลลอฮ์ให้ได้เราจะกลายเป็นผู้ที่ขอบคุณและอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้